อ้ายเจ้าฝนมีดไปเฮ็ดหยังน่ะ
อืมฝนเตรียมไว้ล่ะห่าเที่ยได้ใช้คือว่าสิกลับแต่เที่ยงคืน
อ๋อนอนเฮียนหมู่
อืมไปกินเหล้ามาติ
บ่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 ได้กินบ่
เออแล้วไป
Till the morning comes my back.
Oh no!
I
No, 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 no. No, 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 no.